ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ครับ มาแล้ว 4 ขั้นตอนลงทะเบียนแอปทางรัฐเพื่อรับเงินดิจิทัลนะครับ หลายคนทราบแล้วนะว่าแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่รัฐบาลเนี่ยจะเติมเงินดิจิทัลให้บนแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งคุณผู้ชมจะต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ถือว่าดูเป็นการทบทวน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดให้ดาวน์โหลดและทำ4ขั้นตอนลงทะเบียนตามนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยเมื่อคุณดาวน์โหลดเข้ามาในมือถือแล้ว ให้เปิดแอปทางรัฐแล้วกดเลือกสมัครสมาชิก ขั้นตอนที่ 2 สแกนบัตรประจำตัวประชาชนและใบหน้าของตัวคุณเองนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับระบุบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านให้คุณตั้งรหัสที่คุณจำได้ง่ายนะครับเพื่อเริ่มใช้งาน และขั้นตอนสุดท้ายบริการจากภาครัฐก็จะมาอยู่ในมือคุณ สามารถใช้บริการได้ทันที แอปทางรัฐนอกจากรอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้ว สามารถทำอะไรได้บ้าง 1. เช็คสิทธิประกันสังคม 2. ตรวจสอบเครดิตบูโร 3. ตรวจสอบเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 4. จ่ายค่าใบสั่งจราจรนะฮะซึ่งนี่แค่ 4 บริการนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยยังมีประมาณ 30 กว่าบริการเกี่ยวกับทางรัฐให้คุณใช้บริการได้บนแอปนี้ และในอนาคตรัฐบาลจะพัฒนาบริการนี้ไปกว่า 100 บริการด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากถ้าคุณใช้เงินดิจิทัลเสร็จแล้วแอปพลิเคชันนี้สามารถใช้ได้ตลอดในบริการต่างๆของภาครัฐเลยนะครับ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดแล้วก็ทำตาม4ขั้นตอนนี้ ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยว่าเรียบร้อยแล้วสตางค์จะได้สบายใจเนาะส่วนคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดรีบไปดาวน์โหลดรอไว้เลยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะครับคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้สตางค์จะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ